แบบนี้ยังไงกัน
อันนี้ครับ นี่เบิ่ง นี่เบิ่งครับ
อ้าวโดดแล้วเหรอ
เอาไงครับ อย่าเบิ่งเอาอย่า
มืดเถอะวะ
ถูกจักกันแดง
ไหนโดดไหน
เดี๋ยวถ้าเอาดี
<laughs> อายุไม่ใช่ กี้ทำให้น้องดูใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โมเมนโมเมนไอ้ความล้วงเรากระโดดขึ้นมานะ เดี๋ยวไปถามไม่ถอนนะเนี่ยดูดูพี่กี้ทำนะ ไปดูนะ โดดแล้วก็เหยียบปุ๊บบนนี้เลย
ไม่ได้กดชัว
เออ มันเป็นวิดีโอไง โดดไหม โดดไหม คว่ำก่อน เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว